เฮ้ ว่าไงเจ้าของโรงละคร
นี่ดูให้เดี๋ยวแบบี้เยดีทายาท
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเด็กตาดีกา จะกลับมาดีดิว
คุณข้าแมงกี้
คืออุตมจิกังกับเยดี อืมเราจะแกะกันแล้วครับ
ของพี่วานเป็นอุลตร้าแมนอะไรครับเนี่ย
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเอ่อ อุลตร้าแมนทีก้าครับ
นี่ดู
ใช่แล้วอุลตร้าแมนทีก้า
นี่ดูที่แปลงร่างของเขานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เขา
นี่นี่
เรียก
นี่นี่ นี่กองที่นี่เขากองที่เป็นกอร้าย
นี่
กองที่เขากองเขาที่เขาเป็นกอร้าย
อ๋อ พ่อของจี๊ดนั่นก็คืออุลตร้าแมนเบเลียวนั่นเองครับ
ปล่อยแสงแล้วนะรอก่อน
โอ้โห ทุกคนเห็นไหมอุลตร้าแมนมีปล่อยพลังแสงด้วย
แล้วแล้วก็
ได้ไหมยึดได้ไหม
แล้วก็มีมือด้วย
โอ้โห อุลตร้าแมนจี๊ดมีหลายมือเลยเหรอครับ
นี่
อืม ตื่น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  แล้วก็พ่อเราดีทำตรงไหนอ่ะนี่เขาวางเหรอ
นี่ไงต้องตั้งแขนก่อน ตั้งข้อศอกขึ้นมาก่อน เราถึงจะเป็นการปล่อยพลัง
แล้วก็พ่อดู
ปี ด
พ่อดูปล่อยแสงแล้วอ้อปีด
ครับ
ปล่อยปีดเลย ปล่อยแสงใส่จี๊ดเอา
ปล่อยใส่อุลตร้าแมนด้วยกันเหรอ
อ่ะดูปล่อยใส่จี๊ดแล้วโอ้เออ
ขนบเลย
ใช่
สลบเลยอ่ะ
สลบไปเลย
ชอบผัดให้หน่อยนะ
ฉลามครับ ด้านหลังนั่นเป็นใครมองอยู่
เฮ้ย
เคน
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 เคนเหรอ เคนแอบมองอยู่เหรอ
ไม่ไม่อ่านดีดนิ้วได้ด้วย
เคน ได้จัง ยู
อืมนั่น นั่น นั่นคาถาวิเศษเหรอ ทันใดนั้น
เลยการ
ตุ้มมีไคจูปรากฏตัว
โย
ว้าย มาอีกตัวหนึ่งว้า
โอ้จีพยาจ้าจ้าโย
แล้วก่อนเดี๋ยวฉันใส่แขนก่อน
มามาอีกหนึ่งนะมาอีกหนึ่ง
เรียกแขนก่อน รอก่อนรอก่อน
เอ้า อ๋อพอวันแล้วเสียงอะไรมันกระเด็น
อะไร
เสียงมือจี๊ดนี่เอง เอามือจี๊ดออกมาเต็มเลยนะ
ได้แล้วเย้ บูม
เสียงมือจี๊ดเต็มเลย
โอ้
มือจี๊ดต้องเก็บไปบ้างแล้ว เดี๋ยวไม่มีมือเล่นนะมือจี๊ดเนี่ย
เออก็
พ่อพ่อพ่อนี่จี๊ดใส่พ่อแล้ว
ค่ะ
โอ้ยปล่อยพลังเหรอต้องฉายด้านข้างหน่อย
แล้วแล้วนี่ก็บอกให้พ่อแปลงแล้วใจ ไปน เป็นกิ้งกือ
<laughs> เป็นจิ้งจกต้องร้องไงครับ
กิ้งกือ
ฮัลโหลดีวิธีที่แปลงร่างด้วย
มีเพลงประจำไหมครับอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ย
Has a baby yeti ทายาท Has a baby สปา
นี่ไม่แค่ปลาอุ้ย
โอ้
เอ้ย
นี่ทุกคนก็จะแปลงร่างเลยแปลงร่าง
จุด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 
แปลงร่าง
จุด จุดจุด
โย่
จุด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 
เด้
จุดจุดจุด
พ่อครับพ่อระวัง
จี๊ด
เอ้ย
ไก่
โอ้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 
จี๊ดเฮ้ยมีกูก็มีมีใครตัวมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
เราก่อนจะจับเครื่องแสงให้สองอันก่อนให้ปล่อยแสงพร้อมกันเลย
เฮ้ย ไปแข่งพร้อมกันเลย
ตัวเดินสู้ไม่ไหวตัวนี้ก็รีบ
มาเรียกเพื่อนมาด้วยตุ้ม มากันสองตัวเลย
แต่คนนี้ได้ชนะเพราะว่าได้ปล่อยแสงทั้งสองเลยฟรี
โอ้ยตุ้ม
เก่ง
เจ๋งอ่ะ
มือข้าง
มือใคร
มือข้างไอ้นี่
อันมันแสงเฉย
น่ะ
ไคจูอีกตัวมาแล้วไอจูอีตัวนี้ต้องร้องไงนะโฮโฮเหรอ
ดีจุ่ม
อ้าย
ตายเลย เมื่อกี้เราขับไปชิมมาเลยมันเก๋มาก
นี้ลาไปกันก่อนนะครับขอกดติดตามช่องปลาวาฬแฟมิลี่ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
Where we get you
แค่นี้โก
ช่องฉลามวาฬแฟมิลี่ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายยี่ก้อยก่อน
นี่ครับพ่อ
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาดีกาอีกี้ใครก็ ก็ได้แอบมองอยู่อ่ะ
ตัวอะไรอะมองอยู่ครับ
เนี่ย
เขาคือเจ้าของโรงละครเคน ฉลามเป็นเจ้าของโรงละครเปล่า อ่าไหนใส่ดูสิ
เอ้ย
เฮ้ ว่าไงเจ้าของโรงละคร
นี่ดูเดี๋ยวเบบี้เยดีทายาท